สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าจากทางทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์บทความที่ชื่อว่าสมการที่เก้า ไลน์ วงเล็บ ไลน์ อตร หมายถึง ไลน์อันตราย ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่สองมีข้อความดังนี้ครับ ไลน์มีปลอมด้วยหรือ ปลอมไปเพื่ออะไร ใครเป็นคนปลอม แถมปลอมเป็นนายตำรวจใหญ่ แทนที่หมาตาจะสืบหาข้อเท็จจริงให้ชัดเจนเสียก่อน ด้วยการโทรกลับไปยังไลน์ที่ส่งข้อความมา กลับรีบบอกว่าเป็นไลน์ปลอม มันแม่งแม่งอยู่นะ ทำไมข้อความในไลน์จึงบอกทำนองว่าต้องการให้ช่วยให้จ่ายเงิน ช่วยให้พ้นข้อหาหรือช่วยอะไร แต่คงไม่หมายถึงช่วยให้ลูกฟื้นคืนมาแน่นอน และหลังจากที่คุณแม่ยังสาวได้รับข้อความในไลน์และเป็นข่าวแล้ว ภายหลังต่อมาเป้าหมายก็เปลี่ยนไปจากคนใกล้ชิดที่สุดกลายเป็นคนที่ใกล้ชิดแต่ไกลหน่อยไปแทน และทุกการสอบสวน การปล่อยข่าวมุ่งเป้าไปยังชายเจ็ดนาทีนับแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าชายเจ็ดนาทีกระทำความผิดจริง พยานหลักฐานคงปรากฏชัดเจนตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว แต่นี่หามีไม่ พยานเส้นขนเส้นผมโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ แถมการตรวจการค้นก็ปรากฏชัดเจนว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง มีการไปค้นรถยนต์ของชายเจ็ดนาที โดยไม่มีหมาย ทำให้ชายเจ็ดนาที เคยโวยวายว่ามาค้นได้อย่างไร ทั้งที่ไม่มีหมายค้น เมื่อการค้นไม่มีหมายค้น และไม่รู้ว่าค้นเอาอะไรไปบ้าง พยานหลักฐานที่ได้มาจากการค้นจึงขัดต่อกฎหมาย เพราะเป็นการค้นโดยมิชอบ ศาลไม่รับฟังครับ ดังนั้น ถ้าเส้นผมหรือเส้นขน ถ้าเอาไปจากรถโดยไม่มีหมายค้น ถ้าความจริงปรากฏต่อศาล ศาลย่อมไม่รับฟัง เส้นขนหรือเส้นผมนั้น ชายเจ็ดนาทีกับศรีภรรยายิ้มได้เลยครับ หมายเหตุ คงจะเขียนได้อีกไม่กี่สมการครับเพราะน่าจะเตรียมทนายชุดใหม่ไว้แล้ว ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่เก้า ไลน์ วงเล็บ ไลน์ อตร หมายถึง อันตราย เช้าวันหนึ่ง หลัง สิบเอ็ด เดือนห้า คุณแม่ยังสาว ได้โร่ไปแจ้ง แก่หมาตาวงเล็บหมาตา เป็นคำพูดของคนจีน รุ่นพ่อที่ใช้เรียกตำรวจ พร้อมให้ข่าวแก่สื่อข่าวว่ามีไลน์ใช้ชื่อนายตำรวจใหญ่ ส่งข้อความมาในมือถือ ทำนองว่า ถ้าไม่อยากถูกจับ หรือต้องการให้ช่วยอะไรทำนองนี้ ให้จ่ายเงินประมาณ สี่แสน บาท มากหรือน้อยกว่าจำไม่ได้จริงๆ หลังจากที่คุณแม่ยังสาวไปแจ้งแก่ม้าตา ม้าตากลับบอกว่าเป็นลายปลอม หลังจากนั้นข่าวเรื่องไลน์ก็เงียบหายเป็นปลิดทิ้ง ไม่มีสื่อใหญ่สื่อเล็กสนใจที่จะค้นหาความจริง ไลน์นั้นจะเชื่อมได้ ต้องมีการให้เบอร์โทรกันและเมมชื่อ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือให้ ไอ ดี ไลน์ ไม่ใช่อยู่ดีๆ ใครจะส่งข้อความจากไลน์เครื่องหนึ่งไปยังไลน์ของอีกเครื่องหนึ่งได้ ดังนั้นเมื่อคุณแม่ยังสาวเอาโทรศัพท์ที่มีผู้ส่งข้อความจากไลน์อ้างว่าเป็นตำรวจใหญ่มายังไลน์ในมือถือของคุณแม่ยังสาว ไปให้หมาตาดู เหตุใดหมาตาจึงบอกได้ทันทีว่าไลน์ของผู้ส่งมานั้นเป็นไลน์ปลอม ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กกอกเมื่อย้ายข้างเปลี่ยนขั้ว วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสี่ ท่านทนายรัชพลคนดีจะเป็นตัวแทนถอนตัวของทนายคนเก่า ลุงพลคงตั้งทนายคนใหม่ ทนายท่านนี้มีความรู้ดี ได้ศึกษาคดีกับทีมทนายมาแล้วอย่างละเอียดจากยูทูบเบอร์เหล็ก จึงรู้ว่าลุงป้าถูกใส่ร้าย ทีมทนายใหม่จะทำงานเงียบๆ ไม่เลี้ยงคดีให้ยืดยาว ลุงน่าจะหลุดคดีเร็วกว่าสามศาล คิดว่าเป็นทีมทนายท่านนี้ซึ่งถูกส่งมาจาก จุดๆๆรอเวลาขึ้นศาลอีกไม่นาน หลังจากนี้ลุงต้องเก็บตัวมากขึ้นเพื่อพบพูดคุยกับทีมทนาย ลุงป้าไปทำบุญที่วัดก็สมควร แต่ไม่ควรกินเลี้ยงในสถานที่ที่มีคนมากเกินสิบคน เพราะนักข่าวจะเสนอข่าวด้านลบออกทีวี แค่มีใครในงานทำแก้วหรือจานหลุดมือ พวกเขาก็เสนอข่าวให้ลุงเสียหายได้แล้ว เห็นได้จากคนที่มีเรื่องกันห่างไกล เจ็ดร้อย กิโลเมตร ข่าวก็โยงลุงจนได้ ยิ่งงานเลี้ยงสนุกถึงใกล้เที่ยงคืนล้วนเสียหายทั้งนั้น ไหว้พระหรือกินเลี้ยงข้างบ้านดีกว่า โปรดอย่าชักพาลุงป้าไปแบบนั้นซึ่งไกลบ้านมาก ตอนนี้มีเรื่องไม่เข้าใจกันของยูทูบเบอร์ผมเอง แม้เป็นพี่ก็ขออยู่เฉยๆ ไม่ขอให้ใครดีกับใครอีกแล้วเพราะเข้าตัว เรื่องเหล่านี้เหมือนเกวียนเล่มเก่า ถูกลากมาจุดเดิม เก่งกันทุกคนต้องแก้กันเอง แต่ขออย่าจิกลุงเพราะจุดมุ่งหมายที่เขามานั้นคือช่วยลุง หลายวันมานี้มียูทูบเบอร์อันดับหนึ่งที่มีแผนอันชาญฉลาดออกมาไลฟ์สดกลางคืน แย่งคนดูซึ่งมีน้อยอยู่แล้ว ผมดู YouTube เล็กๆหลายช่องแล้วสงสาร มีคนดูต่ำ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย หรือหลายร้อย พอช่องนี้ขึ้นไลฟ์สด คนดูช่องเหล่านั้นลดฮวบยิ่งกว่าน้ำลง ช่องที่ยังไม่ขึ้นไลฟ์ก็รอเวลาเป็นทอดๆ ดูแล้วเห็นใจช่องปลาซิวปลาสร้อย ตั้งแต่คืนนี้หยุดไลฟ์สดเถิด ถ้าไม่มีเรื่องสำคัญมากๆ อยากไลฟ์สดก็ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลือกช่วงเวลาเอา อายุ ห้าสิบ แล้ว มีกินมีใช้สบาย ต้องมีน้ำใจ โดยไม่มีเล่ห์ซ่อนคมแยบยล ขอบ่นแทนช่อง YouTube เบอร์สองถึงเบอร์บ๊วย เพราะพวกเขาไม่กล้าพูด รักถึงเตือน สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ ได้รับการติดต่อจากคุณหมาว่าปัจจุบันถูกนำไปพาดพิงจนเสียหมาไปหมดแล้ว หมานุษย์ทั้งหลาย อย่าเอาคำว่าหมา มาว่ากัน ไม่ว่าหมาพุดเดิ้ล หมาพิทบู หมาหัวเน่า และอีกหลายๆหมา ขอร้องนะครับ ฮ่งฮ่ง ปอลอกลัวเป็นทนายหมา ฮ่าฮ่าฮ่า หยอกหยอกขำๆครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่าคุณทนายใครว่าหมาหรือครับ พี่เบิร์ตหมาก็มีหัวใจนะครับ ทำงานช่วยแม่หาทรัพย์เข้าบ้าน และคอยเคลียร์ใครมีปัญหาปรึกษาพี่เบิร์ตได้นะครับ ถัดมานะครับบอกว่า แขวะยังกะเด็กปัญญาอ่อน ไม่มีวุฒิภาวะเลย สื่อน่าเกลียดมาก ไม่เคยให้ค่าเลย สื่อพวกนี้ไร้ค่า ถัดมานะครับบอกว่า โอ้ยอะไรกับบ้านนี้ เมืองนี้สติปัญญามันหายไปไหนหมด ถึงขาดสติและศีลธรรม เอาเรื่องไร้สาระมาโยงให้สังคม มันหมดความเชื่อถืออะไร ถ้าจะถูกกล่าวให้นามหมาหมา ก็ขอเป็นหมาที่จงรักดีกว่าค่ะ มีคนสรรเสริญค่ะ ขอใช้คำว่า พันพรือ พันพรือ ก็หมาที่คนรักนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า ขำมากจ้าท่านทนาย สื่อไร้วุฒิภาวะ ขาดคุณธรรมไปหมดแล้ว เพราะความเกลียดแท้ๆ ขอให้พวกเขาชิบหาย ถัดมานะครับบอกว่า ลดตัวลงมาทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งกับแหล่งข่าว งงมากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สื่อมาหมาแบบช่องนั้น ไม่ดูมานานแล้วค่ะ ยิ่งเจ้าของช่องเป็นจุดๆๆด้วย ชื่อน่ารักนะ แต่ทำเสียหมาจุดๆๆหมดเลย